แหมคุณนฤทธิ์ครับวันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องใกล้ๆตัวเลยก็คือ
อืม
อุบัติเหตุส่วนบุคคล
ครับ
ซึ่งมันน่าจะเกิดได้บ่อยๆนะคุณมะเหมี่ยว
ค่ะ ใช่แล้วนะคะหลายคนก็ถามมานะคะแล้วก็มีคนไม่เข้าใจค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเพราะว่าคนที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนก็มีการเบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะคะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาให้นะคะมีห้องพยาบาลให้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่อาจจะมีพอสมควรแล้วก็เลยไม่ได้เห็นความจำเป็นของการทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเข้ามา
ในความคุ้มครองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบความคุ้มครองที่ ลูกค้าหรือคุณแชร์ซื้อนะครับซึ่งโดยปกติอย่าง
ครับผม
คุณแชร์มีในเรื่องของสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของบริษัทที่ที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยตรงนั้นเขาก็จะมาดูว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะแยกเป็น
ครับ
ค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดนะครับค่าห้องพวกนี้นะครับซึ่งสวัสดิการตรงนั้นเนี่ยในพนักงานในแต่ละบริษัทในแต่ละตำแหน่งก็จะมีความคุ้มครองที่ไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
บางคนอาจจะได้ค่ารักษาพยาบาลในส่วนของค่าห้องวันละพันบาท
ครับ
บางท่าน สองพัน บาทนั้นก็ต้องมาดูว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ย cover อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งบางท่าน ผมเรียนบางท่านเนี่ยในความรู้สึกคิดว่าตัวเองมีสวัสดิการตรงนั้นอยู่แล้วถึงแม้แต่ผมเองก็มีสวัสดิการอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงๆหรือไม่สบายหรือป่วยจริงๆเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
สวัสดิการตรงนั้นไม่พอ
อืม
นะครับ
ครับ
ว่าตรงนั้นเป็นเหมือนกับสวัสดิการที่บริษัทซื้อให้เป็นพื้นฐานแค่นั้นเองแต่
อื ม
ค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยผมเรียนเลยว่ามันเกิดได้ทุกเวลา
อืม
นะครับเราตั้งแต่ออกจากบ้านเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงแล้วที่เราจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ครับ
ตั้งแต่ขับรถนะครับออกจากบ้านมามาถึงบริษัทเดินขึ้นบันไดตกบันไดนะครับมันมันเกิดเกิดได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุจะเป็นอะไรที่ที่ไม่ควรมองข้าม
ใช่ครับ
ในส่วนของประกัน
ซนครับซน
ประกันกระดูกแตกหักนะครับบริษัทเมืองไทยเราก็มีนะครับเราใช้ชื่อว่า
ครับ อืม
pa Broken Bone นะครับก็คือคุ้มครองเรื่องของกระดูกแตกหัก
อืม เฉพาะกระดูกแตกหักเหรอครับ
มันจะมีความคุ้มครองเรื่องของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับค่ารักษาพยาบาลแล้วก็มีเรื่องของความคุ้มครองกระดูกแตกหักเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเราก็ดูว่าจริงๆแล้วมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่ม
อืม ครับ เพิ่มเข้ามา ครับผม
ที่มีความต้องการเรื่องของการคุ้มครองกระดูก
อืม
นะครับเช่นเด็ก
อืม
นะครับหรือ
ค่ะ
หรือว่าผู้ใหญ่ไปเลย
อีกทีก็คือ ผู้ใหญ่ไปเลยที่ที่มีอายุเกินหกสิบซึ่งท่าน
แก่ๆไปเลยครับผม
บางทีเดินเหินหรือว่าหกล้มอะไรพวกนี้ก็กระดูกแตกหักง่าย
กระดูก กระดูกเปราะหน่อยอืมครับผม
ค่ะ
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างสมมุติถ้าซื้อทุนหนึ่งล้านค่ารักษาพยาบาลก็อยู่ที่หนึ่งแสน
ครับ อืม
นะครับ
อืม
นอกจากได้ ตรงกระดูกแตกหักเนี่ยเหมือนกับเป็นค่าทำขวัญ
ค่ะ
ตัวเสริมเข้ามาครับผม
นะครับ แล้วก็ค่าพยาบาลที่เกิดขึ้นจริงเราก็ไปเคลมจาก ตัวของค่ารักษาพยาบาลหนึ่งแสนนะครับ
อืมครับ
ซึ่งก็คือจ่ายตามจริงแต่ไม่เกินที่กำหนดไว้ในแต่ละแพ็กเกจนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือค่ารักษาพยาบาลที่เป็นสวัสดิการของพนักงานเนี่ยเขา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะเบิกจากใบเสร็จตามจริง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ถ้ามีส่วนเกิน นะครับก็เบิกจากจากตัวประกันอุบัติเหตุ
บริษัทประกันอืม
นะครับซึ่งซึ่งโดยปกติแล้วหลักของการประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุเนี่ยเราจะใช้หลัก ในเรื่องของการจ่ายตามจริงนะครับเราจะมีในเรื่องของ
ค่ะ
health benefit นะครับหรือเป็นวงเงินชดเชยรายได้นะครับซึ่งก็จะจะไม่มีเรื่องของกระดูกแตกหักแต่ว่าจะเป็นเรื่องของการชดเชยรายได้
ครับผม ครับผม
อ๋อ
เช่นลูกค้าบางท่านที่ทำประกันอุบัติเหตุ
ครับ
นะครับเราก็ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล บางวันสมมุติเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขาต้องนอนในโรงพยาบาล
ครับ
นะครับนอกจากที่บริษัทจะดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือค่ารักษาพยาบาลแล้วเนี่ย ก็จะคุ้มครองรายได้ที่เขาขาดหายไปด้วย
อืม
ในแต่ละวันที่เขาต้องมานอนในโรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับซึ่งตัวนั้นเราก็เป็นเอ่อเรียกว่า
อืม
pa Healthcare นะครับซึ่งก็คือดูแลในเรื่องของเอ่อรายได้ชดเชยนะครับในแต่ละวันซึ่งก็มีให้เลือกนะครับตัวแบบประกันตัว
ครับผม ครับผม
pa Hospital Care ก็คือเป็นการออกแบบมานะครับเพื่อคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับลูกค้าแต่ละท่านนะครับ
ค่ะ
แต่จุดประสงค์จะแตกต่างจากตัว Broken Bone นะครับ
อืม
Broken Bone ก็คือจะเน้นในเรื่องของลูกค้าที่กังวลนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดกระดูกแตกหักแล้วจะมีค่า รักษาพยาบาลยังไงจะมีค่าทำขวัญยังไงซึ่ง
ค่ะ
ผมเรียน ไปแล้วว่า ตัว Broken Bone จะเหมาะกับคนคนที่มีอายุหน่อยนะครับหรือเด็กนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วน Hospital Care ก็จะเป็นการดีไซน์ Product ออกมาเพื่อให้เหมาะกับกลุ่มผู้ที่ทำงานแล้วก็มีค่าจ้างเป็นรายวัน
อืม
นะครับเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้านะครับที่
ค่ะ
เมื่อเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องมีการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยในแต่ละวันของเขาเขาขาดรายได้ไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเขาจะต้องมามีค่าใช้จ่ายหรือว่าเสียเวลาในการที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วนะครับต้องนอนโรงพยาบาลแล้วบริษัทก็จะมีค่าชดเชยในเรื่องของรายได้ให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ อื
นะครับซึ่งเราก็จะมีเป็นแพ็กเกจเหมือนกันสี่แบบนะครับเหมือนตัว
ม ค่ะค่ะ
Broken Bone
แตกต่างกันยังไงคะ
เอ่อก็คือความคุ้มครองจะเป็น สองแสน สามแสน ห้าแสน แล้วก็หนึ่งล้านในส่วนของความคุ้มครองชีวิตนะครับแต่ในส่วนของชดเชยรายได้เนี่ยก็จะมีหกร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งพัน สองพัน แล้วก็ สามพัน นะครับให้ลูกค้าเลือกว่าในแต่ละวันที่เขาขาดรายได้ไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ปกติแล้วเขาขาดรายได้ที่เขาอยู่แต่ละวันเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็ดีไซน์มาว่าถ้าเขารายได้ที่เขามีในแต่ละวัน
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเราก็เลือกแพ็กเกจที่เป็น หนึ่งพัน บาท
อืม
ค่ะ
นะครับตรงนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับ